ทุกคนเคยฟังเรื่องราวของแคว้นหริภุญชัยไหมคะ เรื่องราวของแคว้นหริภุญชัยนะคะ ถือว่าเป็นเรื่องราวของแคว้นที่มีความเก่าแก่และก็ยาวนานมากๆ ถึง หนึ่งพันสามร้อย กว่าปีเลยค่ะ ซึ่งเรื่องราวของแคว้นหริภุญชัยนี้นะคะ ถือว่าเป็นเรื่องราวของชนชาติมอญและก็เรื่องราวของพระนางจามเทวีค่ะ ซึ่งทุกคนน่าจะรู้ใช่ไหมคะว่าหริภุญชัยที่ตั้งนั้นก็คืออยู่ที่ลำพูนนั่นเองค่ะ ซึ่งเรื่องราวของหริภุญชัยนะคะ เกิดขึ้นในช่วงศตวรรษที่ สิบสาม ถึงศตวรรษที่ สิบเก้า ถือว่าเป็นดินแดนที่มีเรื่องราวเกี่ยวกับด้านของมรดกทางวัฒนธรรม และก็เกี่ยวเนื่องกับความเชื่อต่างๆมากมายเลยค่ะ ถ้ายังไงเดี๋ยวเรามาฟังคลิปนี้พร้อมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะครูอ้อนจากช่อง Story of Guide นะคะ วันนี้มาพบกันเช่นเคยค่ะ กับเนื้อหาสาระดีเข้าใจง่ายตามสไตล์ครูท่องเที่ยวค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะครูอ้อนจะมาพูดเรื่องราวที่เกี่ยวกับแคว้นโบราณค่ะ ซึ่งอยู่ทางตอนเหนือของประเทศไทย นั่นก็คือแคว้นหริภุญชัยค่ะ บางคนอาจจะทราบข้อมูลเบื้องต้นแล้วนะคะว่าแคว้นนี้คือที่ไหน และทุกคนทราบไหมคะว่าแคว้นนี้มีความสำคัญอย่างไร และกำเนิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ ซึ่งคลิปนี้เราจะมาฟังพร้อมกันค่ะ แคว้นหริภุญชัยนะคะ เกิดขึ้นในราวพุทธศตวรรษที่ สิบสาม ถึง สิบเก้า นะคะ ก็คือระหว่างปีพศหนึ่งพันสองร้อยหก ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า ค่ะ เป็นแคว้นมอญนะคะ ที่ตั้งอยู่บริเวณภาคเหนือของประเทศไทยในปัจจุบันค่ะ มีอายุประมาณ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสาม ปี ตามพงศาวดารโยนกนะคะ เล่าสืบต่อกันค่ะ ถึงการสร้างเมืองหริภุญชัย และตำนานจามเทวีวงศ์ได้บันทึกเรื่องราวการสร้างแคว้นหริภุญชัยไว้ว่า ฤาษีวาสุเทพค่ะ เป็นผู้เกณฑ์พวกเมงคบุตร หรือชนเชื้อชาติมอญมาสร้างเมืองนี้ขึ้นค่ะ ในพื้นที่ระหว่างแม่น้ำสองสาย นั่นก็คือแม่น้ำกวงและแม่น้ำปิงค่ะ ในปีพศหนึ่งพันสองร้อยสิบ แล้วทูลเชิญพระนางจามเทวี ซึ่งเป็นเจ้าหญิงจากแคว้นละโวขึ้นมาครองเมืองหริภุญชัยค่ะ ในครั้งนั้นนะคะ พระนางจามเทวีได้นำพระภิกษุ นักปราชญ์และช่างศิลปะต่างๆ จากละโวนะคะ ขึ้นไปด้วยเป็นจำนวนมาก ราวหมื่นคนเลยค่ะ พระนางนะคะได้ทำนุบำรุงและก่อสร้างบ้านเมืองนะคะ ทำให้เมืองหริภุญชัยเป็นแหล่งศิลปะวัฒนธรรมที่เจริญรุ่งเรืองค่ะ ต่อมาพระนางนะคะได้สร้างเขลางนคร หรือที่เรารู้จักกันดีว่าลำปางนั่นเองค่ะ ถือว่าเป็นอีกเมืองหนึ่งนะคะที่มีความสำคัญมากๆ สมัยนั้นปรากฏว่ามีการใช้ภาษามอญโบราณในศิลาจารึกของหริภุญชัยค่ะ ต่อมาในปีพศหนึ่ง พันแปดร้อยยี่สิบสี่ พญามังรายมหาราชผู้สถาปนาแคว้นล้านนาก็ได้ยกกองทัพเข้ายึดเมืองหริภุญชัยในสมัยพญายีบาค่ะ จึงทำให้พญายีบาเนี่ยได้เสียการปกครองให้แก่พ่อขุนเมงรายมหาราชนั่นเอง ซึ่งถือว่าเป็นผู้รวบรวมแว่นแคว้นทางเหนือเข้าเป็นอาณาจักรล้านนา เมืองลำพูนหรือว่าเมืองหริภุญชัยนะคะ ถึงแม้ว่าจะตกอยู่ภายใต้การปกครองของอาณาจักรล้านนา แต่ก็ได้เป็นผู้ถ่ายทอดมรดกทางศิลปะและวัฒนธรรมให้แก่ผู้ที่เข้ามาปกครองค่ะ ดังปรากฏหลักฐานทั่วไปในเวียงกุมกาม เชียงใหม่และก็เชียงรายนั่นเองค่ะ ต่อจากนั้นนะคะ แคว้นหริภุญชัยจึงสิ้นสุดลงค่ะ หลังจากรุ่งเรืองมา หกร้อยสิบแปด ปี มีพระมหากษัตริย์ครองเมืองก็คือ สี่สิบเก้า พระองค์ค่ะ แคว้นหริภุญชัยได้พัฒนาเป็นศูนย์กลางพระพุทธศาสนาและศิลปะในดินแดนทางเหนือนะคะ ดังจะเห็นได้จากวัดสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นวัดพระธาตุหริภุญชัย วัดจามเทวีหรือว่าวัดกู่กุดนะคะ และพระพิมพ์ซึ่งพบในวัดต่างๆนั่นเองค่ะ ปัจจุบันนะคะ โบราณสถานสำคัญของแคว้นหริภุญชัย ก็คือพระธาตุหริภุญชัยที่จังหวัดลำพูนนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นบริเวณที่สันนิษฐานว่าเป็นราชธานีในสมัยนั้น และยังมีเมืองโบราณเวียงมโนนะคะ ตำบลหนองตอง อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ โบราณสถานที่เวียงเกาะ บ้านสองแคว อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ และเวียงท่าการที่ตำบลบ้านกลาง ตำบลสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ได้มีการพบจารึกอักษรมอญโบราณ สมัยหริภุญชัย ราวพุทธศตวรรษที่ สิบเจ็ด จำนวน เจ็ด หลักด้วยนะคะ ปัจจุบันอยู่ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ หริภุญชัย จังหวัดลำพูนนั่นเอง และหมู่บ้านของจังหวัดลำพูนนั้นนะคะ ก็พบว่ามีคนพูดภาษามอญและอนุรักษ์วัฒนธรรมมอญอยู่ด้วยค่ะ ซึ่งนี่ก็เป็นเรื่องราวของแคว้นหริภุญชัยที่ครูออนสรุปคร่าวๆให้กับทุกคนได้ฟังนะคะ ว่าแคว้นหริภุญชัยจริงๆแล้วตั้งอยู่ทางภาคเหนือของประเทศไทย นั่นก็คือมีเมืองหลวงอยู่ที่ลำพูนนั่นเองค่ะ ซึ่งถือว่าเมืองลำพูนนั้นเป็นเมืองที่ได้รับวัฒนธรรมมาจากเจ้านางจามเทวี เจ้าเมืองแห่งละโวนั่นเองค่ะ ที่ท่านได้สืบทอดมรดกด้านวัฒนธรรมต่างๆนะคะ เอามาเผยแผ่แล้วก็มาสร้างศิลปะให้กับลำพูนนะคะ ดังที่ทุกคนเห็นในเรื่องของวัดวาอารามต่างๆนะคะ ลำพูนก็ถือว่าเป็นเมืองเล็กๆนะคะ เป็นจังหวัดเล็กๆ ที่มีศิลปะและวัฒนธรรมที่โดดเด่น และที่ทุกคนคุ้นหูกันก็คือพระธาตุหริภุญชัยนั่นเองค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นจุดรวมศูนย์กลางในเรื่องของศิลปะและวัฒนธรรม และขนบธรรมเนียมประเพณีในการปฏิบัติของชาวเหนือนั่นเองค่ะ ถ้าเกิดทุกคนมีเวลานะคะ ก็สามารถไปกราบไหว้ขอพรที่วัดพระธาตุหริภุญชัย และก็มีอีกวัดหนึ่งที่สำคัญนั่นก็คือวัดของพระนางจามเทวีก็คือวัดกู่กุดนั่นเองค่ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้คงทำให้ทุกคนเกิดความรู้ความเข้าใจไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับใครที่มีข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปให้กับครูอ้อนได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ